ในบทนี้ก็จะเป็นบทเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าเคมีนั่นเองครับ มาที่ตัวแรกครับคือแคลเซียมคลอไรด์ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมีประจุบวกสองตลอดกาลอยู่แล้วตามพื้นฐาน ดังนั้นจึงตอบชัดเจนเลยครับว่าตัวแคลเซียมมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสองนั่นเองครับ หลักการของเราคือเราต้องจำคอนเซปต์ให้ได้ก่อนว่า ต่ำจุ่มสูง เกิดปฏิกิริยา สวัสดีครับทุกคน ตาดาก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่การเฉลยแบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้ว เก่งมากครับทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อนะครับ ในบทนี้ก็จะเป็นบทเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าเคมีนั่นเองครับ ซึ่งไฟฟ้าเคมีเนี่ยเป็นบทที่พี่ชอบมากๆ I love it เออเป็นบทที่พี่รู้สึกว่าสนุกมากๆ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ ถ้าติดตรงไหนสงสัยยังไง สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่าง หรือว่าสามารถคุยกันได้ใน ไอ จี Chemistry K นะครับ เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้ นี่ เริ่มจากที่แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เป็นการคำนวณเลขออกซิเดชันของธาตุนะครับ ในสารประกอบที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ก็คือเขาต้องการหาเลขออกซิเดชันของธาตุแคลเซียม ในสารประกอบแคลเซียมคลอไรด์อืมเราคุยกันก่อนนะครับ ในการหาเลขออกซิเดชันน้องต้องรู้หมู่ก่อน ถูกต้องไหมครับ ถ้าพี่กัปตันมาที่ตารางธาตุเราคุยกันนิดนึง ขอสอนนิดนึงเนาะเพื่อความเข้าใจกัน หมู่หนึ่งเนี่ยจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งหมู่สองจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสองหมู่เจ็ดจะมีเลขออกซิเดชันลบหนึ่งหมู่หกลบสองหมู่ห้าลบสามและก็หมู่สี่อาจจะเป็นบวกสี่หรือลบสี่ก็ได้ ส่วนหมู่สามก็จะเป็นบวกสามตามลำดับในลักษณะแบบนี้ หมู่หนึ่งบวกหนึ่งหมู่สองบวกสองหมู่สามบวกสามส่วนหมู่เจ็ดลบหนึ่งหมู่ห้าลบสองหมู่หกลบสามแล้วก็หมู่ตรงนี้ก็คือเป็นบวกสี่ลบสี่นั่นเองนะ อันนี้คือเราต้องรู้นะครับ โดยเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นถ้าใครจำตารางธาตุได้ก็จะหาเลขออกซิเดชันได้ง่ายแบบสบายเลยครับ
ฮะแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลย อย่าลืมแท็ก Story ไอ จี มาเมาส์มอยกันได้นะครับ แต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับ น้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆ เหล่านี้ มาให้น้องๆ ทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับ อย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับ ไปลุยกัน
มาที่ตัวแรกครับคือแคลเซียมคลอไรด์ถ้าเห็นแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรบนหัวถูกต้องไหมถ้าเราไม่เห็นอะไรบนหัวแปลว่าผลรวมของเลขออกซิเดชันนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ทีนี้ต้องการหาเลขออกซิเดชันของแคลเซียม คำถามคือแคลเซียมกับ Cl เราจะไว้ใจใครคำตอบก็คือเราต้องไว้ใจแคลเซียมอยู่แล้ว ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมีประจุบวกสองตลอดกาลอยู่แล้วตามพื้นฐาน และก็ Cl เนี่ยมีประจุลบหนึ่งอยู่แล้วตามพื้นฐานลบหนึ่งคูณสองก็จะได้ออกมาเป็นลบสองผลรวมคือสองบวกลบสองก็มีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ดังนั้นจึงตอบชัดเจนเลยครับว่าตัวแคลเซียมมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสองนั่นเองครับสำหรับแคลเซียมจบเลย ง่ายมาก แค่นี้เองเห็นนะอ่าถัดมาครับเรามาดูตัวอย่างตัวนี้ เป็น ซี แอล โอ สี่ ลบ ซี แอล โอ สี่ ลบนะครับเป็น ซี แอล โอ สี่ ลบ ซึ่งรอบนี้เราเห็นประจุลบอยู่บนหัว แปลว่าผลรวมของเลขออกซิเดชันนะครับจะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งแต่คำถามถัดมาครับ Cl กับ O เราจะเชื่อใจใครหรือเราจะดูว่าใครมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ ให้ตัดสินใจที่ค่า อี เอ็น หรือ electronegativity ครับ ดูว่าใคร อี เอ็น หรือ electronegativity สูงกว่า คนนั้นก็จะมีค่าเป็นประจุลบนั่นเอง ซึ่ง Cl กับ O ชัดเจนมากครับว่าออกซิเจนมีเลข oxidation อ่ามีค่า อี เอ็น หรือ electronegativity ที่สูงกว่า เพราะอยู่ใกล้ฟลูออรีนมากกว่า ดังนั้นเราก็จะให้ออกซิเจนมีประจุเป็นลบสองครับ มีสี่ตัวก็จะกลายเป็นลบ แปดนั่นเอง ผลรวมต้องเป็นลบหนึ่งตัว Cl ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นบวก เจ็ดนั่นเองครับ จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งทำให้พี่กัปตันได้เลขออกซิเดชันของ Cl ออกมานั่นเองครับว่า Cl ของพี่กัปตันจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกเจ็ดนั่นเองครับ เห็นไหมแค่นี้เองไม่ยากเลยเห็นนะ เออ ถัดมาครับเขาต้องการหาธาตุเลขออกซิเดชันของไนโตรเจนเนาะเราก็ค่อยๆทำไปครับ เราก็เขียนสารประกอบก่อนเป็น เอ็น เอช สี่ ซี แอล ถูกต้องไหมไม่เห็นอะไรเลยบนหัวแสดงว่าผลรวมของเลขออกซิเดชันมีค่าเท่ากับศูนย์ เอ็น เอช สี่ ซี แอล เชื่อใจใครคำตอบก็คือเชื่อใจ Cl กับไฮโดรเจน เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่อยู่ไกลจากฟลูออรีนมากที่สุด เราก็จะไว้ใจนางน้อยที่สุดนั่นเองครับ มาเพราะฉะนั้นถ้าไว้ใจไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งนั่นเองมีสี่ตัวก็จะกลายเป็นบวกสี่ครับส่วน Cl มีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งเพราะว่าอยู่หมู่เจ็ดนั่นเอง ทีนี้ผลรวมครับต้องเป็นศูนย์อะไรเอ่ยบวกสี่ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับคำตอบก็ได้ออกมาเป็นลบสามนั่นเอง ก็เลยทำให้เราได้เลขออกซิเดชันของไนโตรเจนครับว่าอ๋อไนโตรเจนมีเลขออกซิเดชันเป็นลบสามส่วนไฮโดรเจนก็เป็นบวกหนึ่งและ Cl ก็เป็นลบหนึ่งแต่เขาถามไนโตรเจนอย่างเดียวก็ตอบได้เลยครับว่าไนโตรเจนมีเลขออกซิเดชันเป็นลบสามจบเลย เป็นไงบ้างเห็นนะไม่ยากเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูที่ หนึ่งจุดสี่ ครับเขาถามว่าธาตุกำมันอ่าธาตุกำมะถันนะครับที่เป็นซัลเฟอร์เขาอยากรู้ว่าซัลเฟอร์ตัวนี้มีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ โดยเราเขียนก่อนเนาะมันก็จะเป็นตัว เอช สี่ โอ หก สอง ลบถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราเห็นเลขออกซิเดชันบนหัวแปลว่าผลรวมของเลขออกซิเดชันจะมีค่าเท่ากับลบสองนั่นเอง S กับ O ดูใครที่ใกล้ฟลูออรีนมากสุดเชื่อใจคนนั้น ซึ่ง O อยู่ใกล้ฟลูออรีนมากสุดก็จะเชื่อใจ O ก็จะเป็นเลขออกซิเดชันลบสองคูณหกกลายเป็นลบสิบสองนั่นเอง ผลรวมต้องกลายเป็นลบสองแสดงว่าซัลเฟอร์ตัวนี้ต้องเป็นบวกสิบแต่มีสี่ตัวก็เลยอย่าลืมหารสี่ก็จะทำให้เราได้ซัลเฟอร์ออกมาเป็นบวกสิบส่วนสี่นั่นเองครับการที่ได้เลขออกซิเดชันเป็นเศษส่วนไม่ต้องตกใจนะครับสามารถเกิดขึ้นได้เห็นไหมเราก็จะหาค่าของเลขออกซิเดชันของธาตุแต่ละตัวได้แล้วครับจบเลยเป็นไงได้ไหมข้อหนึ่งผ่านไหมครับ ใครผ่านแล้วพี่ขอหัวใจรัวๆหน่อยแล้ว ขอบคุณมากน่ารักมากลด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 เคลียร์ไหมผ่านนะสำหรับเลขเอ่อสำหรับตัวนี้นะครับจบไหม อืมจบโอเคถัดมาเรามาดูกันในส่วนของข้อที่สองกันดีค่ะครับเขาถามว่าปฏิกิริยาใดต่อไปนี้เป็นปฏิกิริยารีดอกครับทุกคนปฏิกิริยารีดอกเราคุยกันนิดนึงก็คือเมื่อไหร่นะครับโน้ตเอาไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ธาตุมีการ เปลี่ยนแปลง ประจุ เมื่อไหร่ธาตุมีการเปลี่ยนแปลงประจุฟันธงได้ทันทีได้ได้เลยครับว่าธาตุนั้นเป็นสมการรีดอกครับดังนั้นเราก็จะหาเลขออกซิเดชันของธาตุที่น่าสงสัยหรือน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยพี่ก็จะดูอ่ะซัลเฟอร์ กับ copper พี่ก็จะดูก่อนครับว่าซัลเฟอร์กับ copper เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันไหมซึ่งซัลเฟอร์เราไว้ใจอยู่แล้วอยู่หมู่หกมีเลขออกซิเดชันเป็นลบสองผลรวมต้องเป็นศูนย์เพราะไม่เห็นอะไรเลย copper ก็เลยต้องเป็นบวกสองเฮ้ยทุกอย่างเท่าเดิมปะเท่าเดิมแสดงว่าสมการนี้เป็นสมการรีดอกไหมคะไม่เป็นเพราะธาตุแต่ละตัวไม่มีตัวไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเลยเห็นนะเออถัดมาข้อ สองจุดสอง เรามาดูครับ พี่เห็นไนโตรเจนกับออกซิเจนพี่รู้ครับว่าออกซิเจนเนี่ยมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์เพราะออกซิเจนเป็นธาตุอิสระดังนั้นเลขออกซิเดชันของนางก็จะเป็นศูนย์แต่พอมาดูออกซิเจนฝั่งนี้ครับอยู่ในรูปแบบของสารประกอบยังไงออกซิเจนก็ต้องมีประจุเป็นลบสองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันฟันธงได้เลยทันทีครับว่าตัวนี้แหละคือสมการรีดอกโอเคไหม หลักการง่ายมากครับแค่ดูธาตุครับว่าตัวนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแค่นั้นเอง ถัดมามาดูที่ สองจุดสาม ครับ พี่กัปตันก็ดู A C R O H พี่จะไม่ไว้ใจใครปรากฏว่าคนที่น่าจะมีเลขออกซิเดชันหลายค่าคือ ซี อาร์ โครเมียมพี่ก็จะหาโครเมียมฝั่งซ้ายกับโครเมียมฝั่งขวาครับเรามาหาไปพร้อมๆกันนะครับ ผลรวมเนี่ยต้องเป็นลบสองเนาะอ่าแล้วก็เป็นลบสองคูณเจ็ดก็จะกลายเป็นลบสิบสี่ผลรวมต้องเป็นลบสองแสดงว่าตัวนี้ต้องบวกสิบสองครับและ ซี อาร์ ตัวเดียวก็เลยต้องเป็นบวกหกก็เลยได้เลขออกซิเดชันมาว่า ซี อาร์ บวกหกนั่นเองถัดมามาดู ซี อาร์ โอ สี่ สองลบครับ ซี อาร์ โอ สี่ สองลบนี่ลบเอ่อผลรวมต้องเป็นลบสองเหมือนกันแล้วก็ลบสองคูณสี่กลายเป็นลบแปดผลรวมต้องเป็นลบสองแสดงว่า ซี อาร์ ตัวนี้ต้องเป็นบวกหกครับนี่ ซี อาร์ ตัวนี้ก็เป็นบวกหกอืม พอพี่กัปตันมานั่งเช็คแล้ว เฮ้ย ซี อาร์ ฝั่งซ้ายกับ ซี อาร์ ฝั่งขวาเลขออกซิเดชันเท่ากัน ออกซิเจนฝั่งซ้ายกับออกซิเจนฝั่งขวาก็เลขออกซิเดชันเท่ากัน ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายกับไฮโดรเจนฝั่งขวาก็เลขออกซิเดชันเท่ากัน ถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะไฮโดรเจนบวกหนึ่งอยู่แล้ว ออกซิเจนลบสองอยู่แล้ว ดังนั้นก็แทบจะฟันธงได้เลยครับว่า สมการนี้ไม่ใช่สมการรีดอกแน่นอน เพราะไม่มีธาตุไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเลย จบ ง่ายไหมเออ มันดูแค่นี้เอง ถัดมาข้อที่ สองจุดสี่ ครับ ก็มาดู เอ๊ะตัวไหนน่าสงสัยบ้างนะ ซึ่งพี่ดูแล้วครับ ทุกตัวไม่มีใครน่าสงสัยเลย ไฮโดรเจนก็บวกหนึ่งทั้งซ้ายและขวา ซี แอล ก็ลบหนึ่งทั้งซ้ายและขวา เอ็น เอ ก็บวกหนึ่งทั้งซ้ายและขวา คาร์บอนก็บวกสี่ทั้งซ้ายและขวา พี่ก็เลยมองว่าไม่มีธาตุตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเลย แสดงว่าสมการนี้ก็ไม่ใช่สมการรีดอกอีกครับ เห็นปะ นี่แหละ เวลาเราตัดสินตัดสินง่ายๆแบบนี้เลย วิธีดูว่าสมการนี้เป็นสมการรีดอกไหม ดูง่ายๆด้วยการเช็คเลขประจุของธาตุว่ามีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันฟันธงได้เลยทันทีครับว่าสิ่งนั้นคือสมการรีดอกนั่นเองครับ จบผ่านปะ เออใครผ่านแล้วพี่กัปตันขอเก้าเก้าบวกเลยครับ และเดี๋ยวพี่กัปตันไปต่อครับไป เออแค่นั้นเอง เห็นไหมไม่ยากเนาะมันต้องค่อยๆไป นะครับ เก่งมากครับ ขอบคุณสำหรับ เก้าเก้าเก้า นะ ไปต่อนะคะเอออ่ะทีนี้ถัดมาเขาให้พี่กัปตันเนี่ยระบุตัว reduce อ่ะเราคุยกันก่อน ตอนที่เราเรียนกันมานะครับสำหรับตัว reduce reduce คือตัวที่ทำหน้าที่ในการจ่ายอิเล็กตรอน ส่วนตัว oxidize คือตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน reduce จ่าย oxidize รับ พร้อมทั้งเขียนแสดงครึ่งปฏิกิริยา oxidation แสดงว่าเขาต้องการให้พี่เนี่ยเขียนครึ่งปฏิกิริยา oxidation และก็ครึ่งปฏิกิริยา reduction ให้เราเห็นภาพชัดเจนด้วย แต่ก่อนอื่นที่เราจะดูการเขียนปฏิกิริยาครึ่ง หนูต้องแยกให้ได้ก่อนครับว่า ปฏิกิริยาไหนหรือตัวไหนเป็น reduce หรือ ตัวไหนเป็นตัวจ่ายนั่นเอง หรือตัวไหนเป็นตัวรับ หรือตัวไหนเป็นตัว oxidize น้องต้องแยกให้ได้ก่อนนะครับ วิธีการแยกนะครับ ให้เราจำว่ารีรับลดออกค่าจำได้ใช่ไหมรีรับลดออกค่า รีคือ reduction รับอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันลด และเป็นตัว oxide oxidize อ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากศูนย์เป็นบวกสองอ่าศูนย์เป็นบวกสองแปลว่าเลขเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเลขเพิ่มไม่ใช่ตัว oxidize แต่เป็นตัว reduce เพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับง่ายๆก็คือตัว reduce ของตัวนี้ คือนิกเกิล ส่วนตัว oxidize เราก็ลองดูดิ oxidize ตัวไหน ตัวนี้บวกหนึ่งตัวนี้ศูนย์อ่ะ oxidize เลขลดคือ H บวก คือตัว oxidize แค่นั้นเอง เราก็จะได้ตรงนี้อ่ะทีนี้เขาให้พี่กัปตันนะครับ แสดงปฏิกิริยาครึ่ง reaction เนาะซึ่งครึ่งปฏิกิริยา reaction นะครับ ก็คือจะมี reduction กับ oxidation ขออนุญาตเขียนแค่ re อย่างเดียวได้ปะเออ มันจะได้ไม่ยาวเกินไป reduction กับ oxidation reduction คือปฏิกิริยารับอิเล็กตรอนเลข oxidation ต้องลด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูครับว่าตัวไหนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนเลข oxidation ต้องลด นี่ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า ซึ่งตัวนี้จะรับอิเล็กตรอนสองตัว ถามว่าพี่กัปตันรู้ได้ไงว่ารับอิเล็กตรอนสองตัวครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสองบวก มันก็รับอิเล็กตรอนสองตัว กลายไปเป็น เอช ทู นี่เพียงเท่านี้เราก็จะได้ครึ่งปฏิกิริยาของ reduction แล้ว รับอิเล็กตรอนเลขเลข oxidation ลด แต่ถ้าเป็นสมการประเภทจ่ายอิเล็กตรอนจะเป็น oxidation เออ oxidation เป็นปฏิกิริยาจ่ายอิเล็กตรอน นิกเกิลจ่ายอิเล็กตรอนกลายไปเป็นนิกเกิลสองบวก พอเป็นนิกเกิลสองบวกปุ๊บทำให้เห็นชัดเจนครับว่าสองบวกของพี่กัปตันเนี่ยมีการสลุดหลุดอิเล็กตรอนทั้งหมดสองตัว พี่กัปตันก็บวกสองอิเล็กตรอนเป็นลักษณะแบบนี้ทำให้การเขียนสมการของพี่ reduction กับ oxidation จบเรียบร้อยสำหรับข้อที่หนึ่ง ผ่านไหม แค่นี้เลยเห็นนะเออ ผ่านไหมผ่านไหมข้อที่หนึ่งใครเคลียร์ข้อที่หนึ่งแล้วไหนกดหนึ่งมาหน่อยครับมา ได้ไหมได้ไหม ยอดเยี่ยมถัดมาครับต่อมาครับใน สามจุดสอง ขอบคุณสำหรับหนึ่งนะน่ารักมากๆเลยนะฮะอ่ะสำหรับ สามจุดสอง นะครับเราก็ดูเลข oxidation ก่อนครับตัวนี้ศูนย์ตัวนี้สองบวกส่วนตัวนี้บวกหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ศูนย์นะครับหลังจากนั้น เราก็โยงครับทุกคนนี่นี่เราก็โยง พี บี จากศูนย์เป็นบวกสองแล้วก็ไอตัวบวกหนึ่งกลายมาเป็นศูนย์เราก็จะเห็นแล้วครับว่าตัวที่มีเลข oxidation ลดนั่นคือ silver ถูกไหม reduce คือตัวจ่ายเลข oxidation จะเพิ่มเพราะฉะนั้นคนที่เป็น reduce คือ พี บี เพราะว่าเลข oxidation เพิ่มแต่คนที่เป็นตัว oxidize oxidize คือตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนเลข oxidation จะลดก็คือตัว silver อ่ะมาเรามาเขียนปฏิกิริยา reduction กันดีกว่า reduction คือปฏิกิริยารับอิเล็กตรอน oxidation คือปฏิกิริยาจ่ายอิเล็กตรอน re รับอิเล็กตรอนคนที่รับอิเล็กตรอนคือใครคือ silver บวกนะครับบวกกับอิเล็กตรอนตัวเดียวแล้วกลายไปเป็น silver ส่วน พี บี สองบวกของพี่กัปตันเนี่ยตัว พี บี เนี่ยเป็นตัว oxidize อ่าเป็นปฏิกิริยา oxidation เป็นตัว reduce ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายอิเล็กตรอนถูกไหมเพราะฉะนั้น พี บี ก็จะกลายไปเป็น พี บี สองบวกบวกสองอิเล็กตรอนเรียบร้อยจบบิงโกเห็นนะเราก็จะสามารถเขียนปฏิกิริยา reduction แล้วก็ oxidation ได้ ง่ายไหมเออไม่ยากมากนะครับถัดมาข้อ สามจุดสาม ครับเราก็มาเช็คธาตุก่อนนะครับทุกคนครับตัวนี้เป็นลบหนึ่งตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นลบหนึ่งครับเราก็มาโยงครับศูนย์กลายเป็นลบหนึ่งเลขลดเพราะฉะนั้นถ้าเลขลดรีรับลดออกค่าเพราะฉะนั้นเป็นตัวออกซิไดแน่นอน ออกซิไดคือ ซี แอล ทู ส่วนตัว reduce คือ ชัดเจนมาก บี อาร์ ลบ เพราะเลข oxidation เพิ่มนั่นเองเห็นนะเอออ่ะทีนี้การเพิ่มลดเนี่ยมันเพิ่มแค่หนึ่งนะครับอ่ะเราก็มาเขียน reduction reduction คือปฏิกิริยาที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นคนที่เป็น reduction และรับอิเล็กตรอนคือ ซี แอล ทู ซี แอล ทู รับอิเล็กตรอนหนึ่งตัวแล้วกลายไปเป็น สอง ซี แอล ลบนี่เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เห็นปะเออนะครับโดยการรับอิเล็กตรอนนะครับด้วยความที่การรับอิเล็กตรอนของ ซี แอล ทู ครับมีการรับอิเล็กตรอนแค่หนึ่งตัวแต่ ซี แอล เนี่ยมีสองตัวก็เลยต้องใส่เลขสองเข้าไปด้วยเพื่อให้การรับอิเล็กตรอนของ ซี แอล ทั้งสองตัวรวมกันเป็นสองอิเล็กตรอนนั่นเอง นะครับถัดมาปฏิกิริยา oxidation นะครับคือปฏิกิริยาจ่ายอิเล็กตรอนคนที่จ่ายอิเล็กตรอนคือ บี อาร์ ลบครับสอง บี อาร์ ลบ จ่ายอิเล็กตรอนนะครับก็จะได้ออกมาเป็น บี อาร์ ทู นะครับบวกกับสองอิเล็กตรอนลบที่กระเด็นออกมานั่นเอง โอเคไหมเออสำหรับข้อสามสิบสองนะครับถ้าเราอ้างอิงจากเลขหน้าดุลสมการน้องก็อย่าลืมดุลสมการตรงนี้ไปด้วยนะครับเผื่อเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าแค่เขียนแบบอ้างอิงจากดุลสมการนะครับก็จะต้องเขียนตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วยแค่นั้นเองจบ เคลียร์ไหม สำหรับข้อที่สามจะเป็นเรื่องของการดูแยกให้ออกครับว่า reduce เขียนยังไง oxidize เขียนยังไงปฏิกิริยา reduction เขียนยังไงปฏิกิริยา oxidation เขียนยังไงแค่นั้นเองจบ ผ่านไหมครับใครเคลียร์สามแล้วพิมพ์สามมารัวๆหน่อยแล้ว น่ารักมาก น่ารักน่ารัก เคลียร์เก่งมากครับไม่ยากเกินความสามารถเห็นไหมทำได้ปะ ยอดเยี่ยมอืมอ่ะหรือว่าทำได้ตอนที่แบบพี่บอกว่า เฉลย <laughs> คือทำได้ตอนเฉลยคือตอนธรรมดาทำไม่ได้แต่ว่าทำได้ตอนเฉลยพอเฉลยปุ๊บอ๋ออ๋ออ๋อเลยเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติ
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ น้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับ น้องจะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับ ขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
มาเรามาพูดถึงกันข้อที่สี่กันดีกว่าทุกคนข้อที่สี่เนี่ยเขาให้เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากข้อความต่อไปนี้และพิจารณาปฏิกิริยาว่าปฏิกิริยานี้เป็น redox หรือว่าไม่เป็น redox วิธีการดู redox ไม่เป็น redox คือดูการเปลี่ยนแปลงเลข oxidation นะครับก็คือเขาให้เราเขียนสมการเนาะอืมอ่ะมาเราก็ทำตามที่โจทย์พูดครับเริ่มต้นครับก็คือเป็น พี บี ไนเตรตหนูก็เขียนเลย พี บี ไนเตรต ผสมกับสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ อ่า เกิดตะกอนสีเหลืองเกิดขึ้น ซึ่งถ้าใครจำได้เรื่องของตะกอนนะครับ silver mercury lead จับหมู่เจ็ดตกตะกอน เพราะฉะนั้น lead จะจับกับไอโอดีนนะครับ ตกตะกอนตัวนี้แหละคือตะกอน ให้เรารู้ไว้นะ ตัวนี้แหละคือตะกอน อ่ะหลังจากนั้นจะได้ปฏิกิริยาเอาเอผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งครับทุกคน มันเกิดจากสมการสลับผัวสลับเมียก็คือ เค เอ็น โอ สาม นั่นเอง ถ้าน้องดุลสมการให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น สอง ตัวนี้ แล้วก็ สอง ตัวนี้ พอดุลเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ไปเช็คเลขออกซิเดชันพี่ฟันธงเลยครับ ถ้าน้องเช็คเลขออกซิเดชันแล้ว ไม่มีตัวไหนเป็นสมการรีดอกสักตัว ถามว่าพี่กัปตันรู้ได้ไงว่าตัวไหนไม่มีไม่เป็นสมการรีดอกสักตัว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันสักตัว เพราะสมการนี้มันคือสมการสลับผัวสลับเมีย มันคือสมการสลับประจุกันเฉยๆ ประจุมันยัง stable อยู่ ประจุทุกตัวมันยังคงเดิมอยู่ ดังนั้นตัวนี้จะไม่ เป็นรีดอก ไม่ เป็นรีดอก อ่าผ่านจบ ต่อไปข้อ สามจุดสอง อ่ะอันนี้น่าสนใจ ถ้าด้านนี้แต่โอเค มีโลหะแมกนีเซียม ทำปฏิกิริยากับซิงค์ซัลเฟต แน่นอนว่าจะเกิดเป็นตัวแมกนีเซียมซัลไฟด์ นี่ แมกนีเซียมซัลไฟด์นะครับ แล้วก็มีซิงค์หลุดออกมา อันนี้เป็นปฏิกิริยาแทนที่ ซึ่งปฏิกิริยาตัวเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันแมกนีเซียมอยู่เฉยๆเป็นศูนย์แต่ถ้าอยู่ในรูปแบบสารประกอบก็คือเป็น สอง บวก มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันตัวนี้เป็นบวก สอง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันชัดเจนครับว่าแบบนี้ถือว่าเป็น รีดอก เหตุผลที่เป็นรีดอกเพราะอะไร เพราะธาตุซิงค์กับธาตุแมกนีเซียม มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนั่นแหละครับ มันคือตัวฟันธงแล้วครับว่าสิ่งนั้นคือสมการรีดอกนั่นเองครับทุกคน จบ ได้ปะ เออผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม ไม่ยากเนาะเห็นปะเออแต่ว่าต้องเรียนมาก่อนเนี่ยคือ พี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่จะฟังเฉลยนี้เข้าใจคือหนูจะต้องเข้าใจคอนเซปต์ในการแยกตัวต่างๆ ก่อน ถ้าหนูเข้าใจปุ๊บทุกอย่างมันจะทำได้สบายๆ run go to มันเลยนะ ต่อมาเรามาดูกันข้อที่ ห้า กันดีกว่าครับ ข้อที่ ห้า เขาบอกว่าเนี่ยโลหะแมกนีเซียมทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริก และได้สารละลาย silver sulfate silver เอ่อซิงค์ซัลเฟตขอโทษก็คือตัวนี้ อืม ส่วนซิงค์จะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก แต่ไม่ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมซัลเฟตให้เขียนสมการรีดอกที่เกิดขึ้นอ่ะเราเขียนสมการรีดอกที่เกิดขึ้นก่อนเนาะค่อยๆไปก็คือ เอาโลหะแมกนีเซียม มาทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริก มันจะได้ออกมาเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์ บวกแก๊สไฮโดรเจน และนำสารละลายเอ่อเอ่อเขาบอกว่าอะไรนะ และสารละลายซิงค์ซัลเฟต ส่วนโลหะ สังกะสีซิงค์ทำกับกรดไฮโดรคลอริกแต่ไม่เกิดกับตัวนี้ก็คือเขากำลังจะบอกว่าไอตัวซิงค์เนี่ย บวกกับตัวไฮโดรคลอริก ได้ออกมาเป็น ซิงค์คลอไรด์ ไอ้ไอ้คลอไรด์ไฮโดรคลอริกคือตัวนี้ เอช ซี แอล บวกกับแก๊สไฮโดรเจนเหมือนกัน ทีนี้ เขาก็บอกว่า และสารละลายซิงค์ซัลเฟตเขาก็บอกว่า เนี่ยแต่ไม่ทำปฏิกิริยาตัวนี้เขาบอกว่าให้เขียนสมการรีดอกให้เห็นหน่อยเนี่ยแหละครับสิ่งเนี้ยคือสมการรีดอก เนี่ยแหละครับ สิ่งนี้คือสมการรีดอกนี่เลย คือสมการรีดอก เออ เนี่ย เนี่ยคือสมการรีดอกเลยจบ ปิ๊งไม่มีอะไรตกค้างไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นตัวไหนเป็นอะไรเป็นตัวไหนแล้วแค่นั้นเลยนี่คือจบเรียบร้อย แต่ทีนี้มันมีข้อความตรงนี้ มันมีข้อความตรงนี้เขาบอกว่า แมกนีเซียมทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกเขาบอกว่าตรงนี้สารละลายซิงค์ซัลเฟต ตัวนี้ก็คือซิงค์ซัลเฟต แล้วก็ไม่ทำปฏิทำปฏิกิริยากับตัวนี้แล้วก็แต่ว่าไม่ทำปฏิกิริยากับตัวแมกนีเซียมซัลเฟตก็คือพูดง่ายๆคือตัวแมกนีเซียมตัวนี้ทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกและแมกนีเซียมตัวนี้ก็ทำปฏิกิริยากับซิงค์ซัลเฟต และได้ปฏิกิริยาออกมาเป็นแมกนีเซียมซัลเฟต บวกกับตัว ซิงค์ในลักษณะแบบนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งคือซิงค์ทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกแต่ตัวซิงค์ ไม่ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมซัลเฟต ในลักษณะแบบนี้อ่ะถ้าเขียนปฏิกิริยาข้อที่หนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง มันจะเขียนได้ออกมาทั้งหมดสี่สมการตามที่โจทย์พูดเลยนะครับแมกนีเซียมทำไฮโดรคลอริกได้แบบนี้แบบซึ่งเป็นสมการรีดอกแมกนีเซียมทำกับซิงค์ซัลเฟตได้แบบนี้ซึ่งเป็นสมการรีดอกซิงค์ทำกับไฮโดรคลอริกได้แบบนี้ซึ่งเป็นสมการรีดอกแต่ซิงค์ไม่ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมซัลเฟต อ่าอันนี้คือเสียงเขียนตามที่โจทย์พูดแต่สิ่งที่โจทย์ถามคือ โจทย์ถามเรื่องความสามารถ ในการออกซิไดซ์ คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนนั่นเองอ่าก็คือเหมือนโจทย์อะกำลังเปรียบเทียบเรื่องความสามารถในการรับอิเล็กตรอนโจทย์อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเรียงความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเนี่ยใครจะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่ากัน และให้เรียงความสามารถในการ reduce หรือความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอน ในลักษณะแบบนี้ อ่ะทีนี้หลักการของเราคือเราต้องจำ concept ให้ได้ก่อนว่า ต่ำ จุ่มสูง เกิดปฏิกิริยา ถ้าใครจำอันนี้ได้จะทำได้ ต่ำจุ่มสูงเกิดปฏิกิริยาซึ่งความต่ำในที่นี้คือหมายถึงความสามารถ ในการ รับอิเล็กตรอน ถ้าความสามารถในการรับอิเล็กตรอนต่ำจุ่มไปในที่จังหวะสูง จะสามารถรับอิเล็กตรอนหรือเออจะสามารถเกิดปฏิกิริยาได้อันนี้คือ concept ของมันอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตัวแรกคือแมกนีเซียมจุ่มไฮโดรคลอริกและเกิดปฏิกิริยาแสดงว่าแมกนีเซียมต่ำกว่าไฮโดรเจน เข้าใจดีพี่ปะต่ำกว่าไฮโดรเจนดังนั้นถ้าพูดถึงความสามารถในการรับอิเล็กตรอนไฮโดรเจน ชนะแมกนีเซียม อันนี้คือจากประโยคที่หนึ่ง ไฮโดรเจนชนะแมกนีเซียม ถัดมาเราเอาแมกนีเซียมไปจุ่มกับซิงค์ เราเอาแมกนีเซียมไปจุ่มกับซิงค์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดปฏิกิริยาแสดงว่าแมกนีเซียมต่ำกว่าซิงค์ ประโยคที่สองหรือสมการที่สองกำลังฟ้องเราว่า ซิงค์ สามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแมกนีเซียม สองบวก อันนี้คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนนะ ถัดมาเรามาดูตรงนี้ ประโยคที่สามเอาซิงค์ไปจุ่มกับไฮโดรเจนซึ่งการที่เอาซิงค์ไปจุ่มกับไฮโดรเจนแปลว่าซิงค์เกิดปฏิกิริยาแสดงว่าซิงค์ต่ำกว่าไฮโดรเจนดังนั้นไฮโดรเจนจะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซิงค์สองบวก ถ้าเรียงความสามารถในการรับอิเล็กตรอนทำให้พี่เรียงได้ว่า H บวกรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซิงค์สองบวกและแมกนีเซียมสองบวกจบนี่คือ concept อันนี้คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอน พอเราเรียงความสามารถในการรับอิเล็กตรอนได้ความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอน จะตรงกันข้ามกับความสามารถในการรับอิเล็กตรอนทันทีสมมติเราเรียงไฮโดรเจนซิงค์แมกนีเซียมใช่ปะความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนก็จะเรียงตรงข้ามคือแมกนีเซียมสามารถจ่ายได้ดีกว่าซิงค์และจ่ายได้ดีกว่าแก๊สไฮโดรเจนจบครับบิงโก แค่นี้เลย เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้ตาม concept ตรงนี้แต่ประเด็นคือเธอต้องเข้าใจ concept ตรงนี้ให้ได้ก่อนคือต่ำจุ่มสูงเกิดปฏิกิริยานั่นเองเคลียร์ เออนะครับแล้วก็เอาไอ้สมการตรงนี้มาเป็นตัวจับไปเป็นตัวตั้งนะครับโอเค จบเรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับแบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็อย่าลืมกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับพี่รู้ว่าน้องทุกคนจะเก่งขึ้นและพัฒนาขึ้นได้ถ้าลงมือทำและฝึกฝนอย่างจริงๆจังๆนะครับสำหรับ episode นี้ก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็จบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะยากดังเราปัจจัย และไว้พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ